Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค เก้า สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง หยุดพักก่อนนะ สี่ ตกพื้นที่พิเศษ Double สี่ ตกพื้นที่พิเศษ Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double สิบสอง เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด ตกพื้นที่พิเศษ Double สิบ เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สุดยอด สร้างแลนด์มาร์ค เก้า สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง สุดยอด สี่ ตาฉันแล้ว เก้า เสี่ยงดวง ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ Double หก เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค สาม เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค เก้า เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ สุดยอด เจ็ด สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ สุดยอด Double สอง เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง เสี่ยงดวง ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ
ตาฉันแล้ว
สิบ
หยุดพักก่อนนะ
Double สิบสอง Double สอง
หยุดพักก่อนนะ
Double สอง Double สอง Double สอง
สุดยอด
Double.
สอง ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
Double.
สิบ ตาฉันแล้ว
สิบเอ็ด
เสี่ยงดวง ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ เจ็ด
Double.
สิบสอง
Double.
สี่
Double.
สอง สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว เก้า ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ หก สุดยอด
Double.
สิบสอง ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ
Double.
สอง ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ ห้า เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน Double.
สอง ตกพื้นที่พิเศษ ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ
ตาฉันแล้ว
สาม
ตกพื้นที่พิเศษ สุดยอด
Double
สอง
ตาฉันแล้ว
หยุดพักก่อนนะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค หก
หยุดพักก่อนนะ สุดยอด
Double
สิบสอง
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
ยอด
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ สุดยอด ตาฉันแล้ว เจ็ด เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง สิบเอ็ด
ตกพื้นที่พิเศษ
โหย เกือบชนะแล้วเชียว